สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 นะครับ นะสวัสดีเทอม2ปีการศึกษา2564นะครับเราก็ยังเรียน ออนไลน์กันอยู่นะครับนี่วิชาวิทยาศาสตร์ นะครับม.2 คงไม่มีปัญหานะครับ อันนี้เป็น งานชิ้นที่1นะครับนะงานชิ้นที่1นะครับที่เรา ได้รับไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับนะคนที่ส่งมาก็มีสันศิรี ภัทรธิดา พัชริน ศักดิทัศน์ ธนิษฐา วิภารัตน์ พิมพการ นงนภัส จิรกิจ ธินภัทร ณัฐดนัย สุกัญญา นิชมน นะครับแค่นี้ นะครับที่เหลือก็ทยอยส่งมานะครับเพราะงานชิ้นที่2คลอดแล้วนะครับงานชิ้นที่2คลอดแล้วนะครับวันนี้จะให้ดูนะครับที่เราเรียนไป ที่เรายังไม่เรียนที่เราศึกษาไปก่อนนะครับที่ครูจะสอนนะครับก็คือเรื่องแรงและการเคลื่อนที่ นะครับนี่คือเนื้อหาม.2 เทอม2นะครับ แรงนะครับนะแรงคืออะไรแรงก็คือปริมาณที่ทำต่อวัตถุนะครับมีผลให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่าง เปลี่ยนทิศทางนะครับ หรือแรงอาจจะทำให้วัตถุนะครับเคลื่อนที่ไปจากเดิมนะครับเหมือนกับคนนี้นะครับเขาออกแรง ผลักนะครับกล่อง นะครับ แรงนะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะครับก็คือแรงที่กระทำบนพื้นผิวของวัตถุโดยตรงนะครับและก็แรงที่ไม่กระทำบนพื้นผิวของวัตถุโดยตรงนะครับ แรงที่กระทำบนพื้นผิวของวัตถุโดยตรงมีอะไรบ้างนะครับมีแรงดึง นะครับ มีแรงผลัก นะครับมีแรงผลไม้ไม่ใช่มีแรงยกนะครับ เนี่ยนะครับนะแรงดึงอย่างนี้นะครับนะชักเกยอร์นะครับแรงผลักนะครับนะอาร์คเห็นไหมครับเนี่ย นะครับนะก็จะมีสัญลักษณ์นะครับนะ มีสัญลักษณ์ให้เรียนงงไปก่อนนะครับนะเรายังเดี๋ยวเรารู้พื้นๆนะค่อยเจาะลงไปทีละนิดนะครับ แล้วก็ นี่คือแรงยกนะครับ ต่อไปนะครับชนิดที่2คือแรงที่ไม่กระทำบนพื้นผิวของวัตถุนะครับนะแต่จะกระทำบนเนื้อของวัตถุ ก็คือ1นะครับแรงแม่เหล็กนะแรงทางไฟฟ้าแรงโน้มถ่วงของโลกแล้วก็แรงนิวเคลียร์นะครับ หน่วยของแรงนะครับนะหน่วยของแรงนะครับ หน่วยของมันก็คือนิวตันนะครับนะแรงมีค่า10นิวตันอะไรประมาณนี้นะครับนะนี่คือหน่วยของแรงนะครับถ้าหน่วยของระยะทางก็จะเป็นเมตรใช่ไหมครับนะความยาวกี่เมตรอย่างนี้นะครับนะหน่วยของแรงก็จะเป็นนิวตันนะครับให้เกียรติแด่เซอร์ไอแซคนิวตันนะครับนักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษนะครับที่เขานั่งอยู่บนต้นอะไรครับมะเขือเทศใช่ไหมต้นแอปเปิลนะครับ ปริมาณทางฟิสิกส์นะครับแบ่งออกเป็น2ปริมาณก็คือปริมาณเวกเตอร์และก็ ปริมาณสเกลาร์อันนี้ ดูให้ดีนะครับนะดูให้ดีนะครับใครที่จด ลงไปแล้วนะครับนะต้องเฉลียวใจนิดนึงนะครับนะเพราะภาษาอังกฤษกับภาษาไทยครู สลับกันอยู่นะครับนะไม่ได้ตั้งใจหรอกนะครับนะแต่เบอร์นะครับนะปริมาณเวกเตอร์ก็คืออันนี้นะครับอ่านว่าเวกเตอร์นะครับนะแล้วก็ปริมาณสเกลาร์ก็คืออันบนนะครับนะขออภัยนะครับขออภัย นะครับอันนี้จะเป็นรูปอยู่นะครับกล่องใบหนึ่งนะครับนะดูถูกดึงนะครับด้วยแรงไปทางซ้ายนะครับ15 นิวตันนะแล้วก็แรงไปทางขวานะครับมีอยู่2แรงก็คือ20 นิวตันและ60 นิวตันอ่านแบบนี้นะครับ มาดูที่ปริมาณสเกลาร์ก่อนนะครับขยายความนิดเดียวก็คือเป็นปริมาณที่บอกแต่ ขนาดอย่างเดียวนะครับนะอย่างอื่นไม่บอกครับบอกแต่ขนาดอย่างเดียวนะครับ บอกแต่ขนาดอย่างเดียวนี่ก็เพียงพอให้ความหมายมันสมบูรณ์ได้นะครับเช่นอะไรนะครับมวลนะครับมวลนี้มี กี่กิโลกรัมนะครับนะ ระยะทางนะครับเนี่ยนะครับนะมีบ้านอันนี้เป็นบ้านครูเองนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะมีบ้านแล้วก็มีครูนะครับโรงเรียนนะครับนี่คือระยะทางนะครับนะครูต้องเดินขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางทิศตะวันตกใช่ไหมครับ แล้วก็ลงมาทางทิศใต้นะครับ เลี้ยวไปทางทิศตะวันตกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดินขึ้นไปทางทิศเหนือแบบนี้นะครับเรียกระยะทาง นะครับนะเรียกระยะทางนะ เนี่ยนะตรงนี้มีหนองน้ำนะครับครูถึงนะต้องเดินอ้อมนะครับนะตอนแรกคนบอกว่าทำไมไม่เดินไปอย่างนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวโดนจระเข้ กัดเอานะครับนะแต่ส่วนสีแดงนี้คือ การกระจัดนะครับเนี่ยบ้านรวยมีเฮลิคอปเตอร์นั่งไปได้เลยนะครับ มีอะไรอีกครับนะมีระยะทางมีพลังงานเวลาปริมาตรและอื่นๆอีกนะครับนะที่ยังไม่ได้ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะครับ ต่อไปปริมาณเวกเตอร์นะครับเป็นปริมาณที่บอกทั้งขนาดและทิศทางนะครับปริมาณเวกเตอร์นะครับ นะบอกทั้งขนาดนะบอกทั้งทิศทางนะครับจึงจะได้ความหมายที่สมบูรณ์อะไรแมงวัน เช่นนะครับ การกระจัดนะครับนะเมื่อกี้นะครับที่เรานั่งเฮลิคอปเตอร์ไปนะครับนะความเร่งนะครับ ความเร็ว นะครับแล้วก็แรงนะครับ โมเมนตัม แล้วก็อื่นๆอีก นะครับนี่คือเวกเตอร์ปริมาณเวกเตอร์ครับ เรามาขยายทีนี้นะครับ เวกเตอร์นะครับเวกเตอร์หมายถึงอะไรเวกเตอร์หมายถึงปริมาณที่บอกทั้งขนาดและทิศทางนะครับจึงจะได้ความหมายที่สมบูรณ์นะครับเช่นอะไรเช่นแรงเช่นความเร็วความเร่ง การกระจัดโมเมนตัมนี่เบอร์อะไรนะครับโอเคนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งนะครับ บ้านครูก็ ไม่ได้ปิดอะไรนะครับ นี่คือ คำว่าเวกเตอร์นะครับนะคือปริมาณที่บอกทั้งขนาดและทิศทางจึงได้ความหมายที่สมบูรณ์เช่นนะครับที่กล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เรามาดูสัญลักษณ์นะครับของเวกเตอร์นะครับนะเราจะให้เวกเตอร์เป็นพระเอกนะครับนะในเรื่องนี้นะครับ สัญลักษณ์ของเวกเตอร์คือการแสดงขนาดและทิศทางนะครับ ของปริมาณเวกเตอร์โดยใช้อะไรครับ ลูกศรเป็นตัวแทนนะครับนะเนี่ย แบบนี้นะครับนะเราจะเขียนตรงไหนนะครับนะตามไปดูต่อครับ แบ่งเป็นนะครับ เขาบอกว่าขนาดของปริมาณเวกเตอร์นะครับจะแทนด้วยความยาวของลูกศรนะครับถ้าลูกศรสั้นกับลูกศรยาวแบบนี้นะครับลูกศรสั้นอาจจะ2นะครับเวกเตอร์นะครับนะ เวกเตอร์อาจจะเป็นมีค่า2นิวตันอะไรประมาณนี้นะครับนะ เวกเตอร์ยาวหน่อยก็อาจจะเป็น5นิวตันอะไรประมาณนี้นะครับนะ สั้นก็แสดงว่าแรง ขนาดน้อยนะครับ ยาวก็แสดงว่าขนาดเยอะนะครับ สองทิศทางของ ปริมาณเวกเตอร์เนี่ยแทนด้วยทิศทางของหัวลูกศรนะครับเช่นถ้าเวกเตอร์ของเรานะครับไปทางซ้ายนะครับแล้วก็เอาหัวลูกศรเราชี้ไปทางซ้ายแบบนี้นะครับพร้อมเขียนขนาดลงไปด้วยนะครับหรือถ้า เวกเตอร์ของเรานะครับมีทิศไปทางขวาแล้วก็เขียนลูกศรไปทางขวานะครับตามแบบนี้เลยนะครับง่ายนิดเดียวนะครับ3คือสัญลักษณ์ของปริมาณเวกเตอร์นะครับ ให้เราใช้ตัวอักษรที่มีลูกศร ครึ่งบนนะครับชี้ไปทาง ชี้จากซ้ายไปขวานะครับอันนี้คือเวลาที่เราเขียนนะครับเช่น เวกเตอร์ A นะครับเราก็เขียนตัว A แล้วก็ เติมหมวกแบบนี้ครับ นะเวกเตอร์ B ก็เขียน B แล้วก็แบบนี้ครับนะ มันก็มาจากแบบนี้แหละครับจากคำว่าเวกเตอร์ A นะครับนักเรียนอาจจะบอกว่า ถ้าแบบนี้มันยาวนะครับนักเรียนก็อาจจะบอกว่าเราชอบเขียนแบบนี้ใช่ไหมครับนะมันสั้นดีนะครับนะเนี่ยมันกว่าจะเขียนเสร็จใช่ไหมครับนะ อันนี้คือสัญลักษณ์สากลนะครับสัญลักษณ์สากลนะเรียนกันทั่วโลกนะครับเวกเตอร์ A เขียนอย่างนี้เวกเตอร์ B เขียนอย่างนี้นะครับโอเค สมบัติบางประการของเวกเตอร์นะครับการเท่ากันของเวกเตอร์ทั้งสองมีขนาดเท่ากันและมีทิศทางเดียวกันนะครับนะจะเขียนแบบนี้ สองเวกเตอร์ตรงข้ามนะครับกับ A ก็คือเวกเตอร์ลบ A นะครับ มันก็คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากันนะครับแต่ทิศทางตรงกันข้ามนะครับเช่น ครูบอกว่าเวกเตอร์ A นะครับคือสีเขียวนี้นะครับนะมีขนาด5นิวตันนะครับ อันนี้คือบอกขนาดใช่ไหมครับนะอย่าลืมนะครับว่าเวกเตอร์ต้องบอกอะไรด้วยครับบอกทิศทางนะครับเพราะนั้นเวกเตอร์ A นะครับมีขนาด5นิวตันนะครับมีทิศ ไปทางขวาใช่ไหมครับนะส่วนเวกเตอร์ลบ A ล่ะครับนะครูให้เป็นแทนเป็นสีแดงนะครับนี่คือเวกเตอร์ลบ A นะครับ ครูเขียนด้วยสีน้ำเงินนะอันนี้คือเวกเตอร์ลบ A นะครับ เนี่ยอันนี้คือเวกเตอร์ลบ A นะครับ ขนาดก็คือ5นิวตันเหมือนเดิมนะครับนะ แต่มีทิศนะครับ ไปทางซ้ายนะครับนะครับแค่นี้เองนะครับถ้าติดลบก็คือจากมันขึ้นนะครับแล้วก็มันลงนะครับจากทางซ้ายแล้วก็กลับให้มันเป็นทางขวานะขวากลับมาเป็นทางซ้ายแค่นี้นะครับ อาการรวมเวกเตอร์ นะครับการรวมเวกเตอร์เราจะใช้ทฤษฎี แรกนะครับนะก็คือ ทฤษฎี หัวต่อหางนะครับนะส่วนทฤษฎีสี่เหลี่ยมด้านขนานนี้ ครูไม่ได้ลงตรงนี้นะครับนะครูให้เราไปดูทฤษฎีหัวต่อหางนะครับนะง่ายกว่านะครับ มาดูมวลและน้ำหนักของวัตถุนะครับนะ มวลอันนี้เพิ่มเติมให้นะครับ นะพักยกจากเวกเตอร์มวลก็คือปริมาณเนื้อสารที่อยู่ภายในวัตถุนะครับมีหน่วยเป็นกิโลกรัม นะครับ นะส่วนน้ำหนักนะครับ น้ำหนักคือค่าแรงโน้มถ่วง นะครับของโลกที่กระทำต่อมวล นะ ก็คือน้ำหนักคือค่าของแรงโน้มถ่วงนะครับที่มันกระทำต่อมวลนะครับมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับเพราะให้เกียรติแต่แก่เซอร์ไอแซคนิวตันที่นั่งอยู่ใต้ต้นมะเขือเทศใช่ไหมครับ ความสัมพันธ์ของมวลและน้ำหนักนะครับถ้าใครจับความสัมพันธ์จากสไลด์เมื่อกี้ได้นะครับนะจะดูออกตั้งแต่สไลด์ตะกี้แล้วนะครับน้ำหนักนะครับน้ำหนักจึงหาได้จากนะครับ มวลนะครับคูณกับแรงโน้มถ่วงนะครับจะได้เป็นน้ำหนักหน่วยออกมาเป็นนิวตันใช่ไหมครับนะเป็นนิวตันนะครับนะ โอเคนะครับ มวลหน่วยเป็นกิโลกรัมใช่ไหมครับ ตัวอย่างนะครับนะจากสูตรเมื่อกี้นะครับ W เท่ากับ mg นะครับนะ น้ำหนักหาได้จากมวลนะครับคูณด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมครับนะ เนี่ยนะครับอันนี้คือน้ำหนักนะครับ มวลคูณด้วย แรงโน้มถ่วงนะครับ จงหาน้ำหนักนะครับวิธีการทำข้อสอบนะครับหรือการทำโจทย์นะครับนักเรียน พยายามหา keyword นะครับก็เขาให้หาอะไรนะครับ อย่างตัวอย่างนี้เขาให้หาอะไรครับเนี่ยครับอ่านมาก็เจอเลยนะครับหาน้ำหนักนะครับแสดงว่าเขาให้หาอะไรครับหา W ครับ นะของวัตถุนะครับเมื่อวัตถุมีมวลเนี่ยครับวัตถุมีมวลนะครับมวลเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าแทนด้วยตัว m ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น m เราคือ20นะครับนะแล้วเขาก็ยังกำหนดให้อะไรครับกำหนดให้ความเร่งจากแรงโน้มถ่วงนะครับมีค่าเท่ากับ10อ๋อแสดงว่า ก็คือแรงโน้มถ่วงนะครับนะก็คือตัว G ใช่ไหมครับนะมีค่าเท่ากับ10กิโลกรัมเมตรต่อเมตร วินาทียกกำลังสองนะครับ แล้วก็เอา โจทย์มันจะเป็นแบบนี้นะครับนะเอาแค่20มาคูณกับ10นะครับนะ แทนค่าลงไปในไม่ใช่ว่าเอา20มาคูณกับ10เสมอไปเห็นโจทย์อื่นก็เอามาแทนเอามาคูณกันมันไม่ใช่นะครับ เอา20มาแทน นะครับตรง m นะครับนะแล้วก็คูณกับ g นะครับ g มีค่าเป็น10อย่างนี้นะครับก็เอา20นะครับคูณกับ10นะครับไม่ต้องย้ายฝั่งนะครับนะเพราะเขาให้หา w นะครับเพราะฉะนั้น w ก็คือ นะน้ำหนักมีค่า200นิวตันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่าดังนั้นวัตถุนี้มีน้ำหนักนะครับ200นิวตันนะครับแค่นี้นะครับ อันนี้ให้ลองทำดูนะครับให้ลองทำดูบางคนครูดูแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทำโจทย์มานะครับไม่ได้ทำโจทย์มาให้ครูดูนะครับ U ขึ้นใช่ไหมครับ V ไปทางขวา นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ W นะครับ W นะครับลงมา ตะวันตกเฉียงใต้ใช่ไหมครับ ลองทำดูก็คือหาผลรวมนะครับทฤษฎีหัวต่อหางนะครับนะตรงนี้ก็ U นะครับข้อ1นะ U มีทิศขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับนะพยายามวาดให้ตรงนะครับอันนี้ ลองให้ดูนะครับ V นะครับ V มีอันนี้คือ U นะครับนี่อย่าลืมใส่หมวกให้ด้วยนะครับ U U อย่างนี้นะครับ บวก V นะครับนะมี V ทิศอย่างนี้นะครับ เวกเตอร์ลัพธ์นะครับเวกเตอร์ลัพธ์คือนะครับเราก็ลากจากจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับนะมายังจุดสุดท้ายตรงนี้ครับนี่คือเวกเตอร์ลัพธ์นะครับ นี่ครับอันนี้คือเวกเตอร์ u บวก v อย่างนี้นะครับนะหรือเวกเตอร์ลัพธ์นั่นเองนะครับข้อ2 3 4ก็ทำแบบนี้นะครับนะ u บวก w นะครับ u นะครับ บวกด้วย w w ก็มาทางนี้ใช่ไหมครับนี่คือ w นะครับเวกเตอร์ลัพธ์ก็ลากจาก จุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเวกเตอร์ u นะครับบวก w เนี่ยครับแค่นี้เองนะครับสไลด์สุดท้ายครับอีก3ข้อ3ข้อ4นะครับลองทำเองนะครับ การรวมแรงสามารถใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ดังนี้นะครับ1ก็มี สามารถใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะครับหลายอย่างนะครับการรวมแรงนะครับเช่นนะครับ การสร้างบ้านเรือนนะครับนะ อาคารสำนักงานนะครับ นะสะพานนะครับรั้วนะครับหรือกำแพง นะครับนี่คือประโยชน์นะครับที่ ถามว่าเรียนไปทำไมใช่ไหมครับโอเคนะครับงานชิ้นที่2นะครับให้ไปแล้วนะครับให้เรียนติดตามงาน ด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ